หนู หนูจะไปด้วย
เด็กๆสนุก โอ้ เก่งมาก อร่อยไหมคะ เด็กๆเก่งมาก ทานข้าวเองได้แล้ว ว้าว ป้อนข้าวน้อง ว้าว เก่งจังเลย เก่งจังเลย กินเสร็จแล้วถือไปเก็บเองด้วยค่ะ เด็กๆกินเสร็จแล้วถือเก็บเองด้วย เก่งมาก เก่งมาก ดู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  เก่งมาก เก่งมาก อ่ะได้ขนมกลับบ้านด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอย่างลูก
ขอบคุณค่ะ